หมดบัตรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหัวเราะ มันพุ่ง มันพุ่งใส่หัว นี่ไง
มาไปดิ
แบดดอนอย่ามัวแต่ห่วงแต่ตังค์ 5 6 7 8 9 9
เอาที่ดีไหนแลกกัน
ขี้โกงนี่หว่า
ถ้าเราขี้โกงตอนเราเด็กๆ ถ้าเราโตขึ้นเราก็ขี้โกงทั้งวัน
ตาใคร
มาพี่โก้ ว่าง
เปิบ
ไหน 6 7 8 9 10 10ติดคุกเขารู้
อยู่นี่ 1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นไงติดคุก
9 10 ถ้าชิโก้ไม่อยากติดคุก เอาขนมมาให้เราสิ
ขี้โกงนี่หว่า คนโกงก็คือคนไม่ดี ชอบวิ่งตามคนของเงินคนพอคนไม่ให้ก็วิ่งตามไปอีกจนคนต้องให้ ขี้โกงนี่หว่า ทำให้ประเทศชาติไม่มีความสุข ทำให้ประเทศชาติแตกแยกกัน
อุ้ยยังไม่มีเจ้าของซื้อไหม เอาเถอะ
ไม่เอา
เดี๋ยวเราให้ขนมกินด้วย
ไม่เอาหรอก ขี้โกงนี่หว่า
การโกงเป็นสิ่งไม่ดี ทำให้คนทะเลาะกัน และทำให้ประเทศไทยไม่สงบสุข